อืมคือมีอาการแนวนี้เนาะมื้อนี้ เป็นปวดงอนตอขึ้นมาอยู่ซื่อๆกับปวดงอนตอขึ้นมา มาสันต้มไก่ว่าซั่น มาเด้อสันต้มไก่หลวงพ่อว่าซั่นโอ้ยต้มไก่อยู่ไสน้อครับผม <coughs> ทางพุ่นต้มไก่บ่ <coughs> ไม่เห็นคอมเมนต์ทางอันนี้เลย ทาง YouTube <coughs> สำบายดีเนาะครับผมเห็นแต่ พากันทำพิธี ทำทำพิธีหดสงฆ์ <coughs> กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะว่าซั่น โอ้ ได้ยินเสียงพิณผู้ไทยจั่งซี้ คิดฮอดทางด่านพระอินทร์เด้เนาะพากันอยู่ดีจังสำบายเด้เนาะทางพุ่นเนาะ <coughs> พระอาจารย์บ่อยู่มีผู้ขึ้นวัดแหน่บ่เนาะทางพุ่นเนาะเอกอำนาจขึ้นวัดแหน่บ่เนาะ ช่วงจังหวะที่พระอาจารย์บ่อยู่ก็สามารถ ขึ้นไป กราบไหว้ขอพรองค์ปู่ใหญ่ชัยแก้วได้คือเก่าเด้อ <coughs> ขึ้นไล่ล่องเบิ่งซื่อๆดอกเพิ่นบอกว่ามันต้องมีการ คล้ายๆว่ามันต้อง ให้มันไม่ปฏิสัมพันธ์กันอยู่ตลอดเวลา Facebook เพิ่นจังสิเปิดการมองเห็น <coughs> บ่ซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวสิบ่เห็นพระอาจารย์เด้ นะ ก็ขอ อนุโมทนาสาธุบุญกับผู้ใดสามารถเบิกบุญเจ้าของได้ หมู่บ้านนี้เนาะนะ <coughs> ได้ยินได้ยินข่าวว่าได้ผู้ละห้าสิบผู้ละเศร้าผู้ละสิบ นะ <coughs> พระอาจารย์ไปจำวัดใดจ้าว่าซั่นพระอาจารย์สบายดีบ่ว่าซั่น <coughs> ก็สบายดีเนาะคือพระอาจารย์ค้นหาตัวเองนะค้นหาตัวเองคำว่าสบายของพระอาจารย์คืออะไรนะคือสบายใจนะแต่ถ้าใจไม่สบายมันจะไม่สบายไปเบิดเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะหาความสบายใจได้จากที่ไหนในเมื่อเราอยู่กับตัวเราเองนะเราก็ต้องเอาความสบายใจจากตัวเราเองนะยอมรับเขาเรียกว่าอุเบกขาบารมีกำลังค้นหาคำว่าอุเบกขาบารมีนะเห็นแล้วก็วางมันลงเห็นแล้วก็วางมันลงเห็นอะไรก็วางมันลงคือใช้ชีวิตแบบไม่ต้องไปแข่งขันกับใครไม่ต้องไปแข่งขันกับอะไรทั้งสิ้นแข่งขันกับใจตัวเองเท่านั้นพอนะครับ สันกาแฟบ่จับหูแก้วย่านเราบ่ได้ยิน <coughs> เห็นไหมกาแฟเนี่ย <coughs> แก้วยังมีหูนะนะแต่ว่าจงเป็นหูแก้วนะจงเป็นหูแก้วคือได้ยินอะไรนะก็ปล่อยผ่านไป <laughs> นมัสการพระอาจารย์ติดตามพระอาจารย์อยู่ตลอดนะเจ้าข้าว่าสันโยมอ่าปรอนปนอม